ก่อนกดดูคลิปฝากกดติดตามแบบสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ วันนี้มินก็จะพาทุกคนมาเปรียบเทียบราคารถอีกคันหนึ่งนะคะ ซึ่งคันนี้ก็เป็นรถใหม่ไมล์น้อยเช่นกันนะ ที่มาจากค่ายมิตซูค่ะ เพราะว่าค่ายนี้นะที่เลือกมาเยอะสุดเลย ก็เพราะว่า warranty เขายาวสูงสุดถึง ห้า ปีนะคะ และที่สำคัญราคาเมื่อเป็นมือสองนั้น โอ้โห บอกเลยว่ามันถูกมากนะ อย่างที่เห็นข้างหลังมินเนี่ย ตอนที่ออกมาใหม่นะคะ ห้าแสนเก้าพัน บาท แต่วันนี้พอเป็นมือสองแล้วเนี่ย ราคาเหลือแค่เพียง สามแสนสี่หมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาคำนวณเลยนะ ห่างกับรถใหม่ถึงแสนหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ในราคาเป็นเทียบเป็นเงินสดนะคะเนาะ ประหยัดไปแสนหก ย้ำแสนหกนี่ก็ไม่น้อยนะ เอาเงินไปลงทุนทำอย่างอื่นเนี่ยโหได้เยอะนะ เอาง่ายๆไปลงทุนทำบ้านก็ได้บ้านเป็นหลังนะหลังเล็กๆ เวลาทำร้านกาแฟก็ได้ร้านกาแฟเลยนะแสนหกนี่ก็คือถือว่าเป็นเงินเยอะสำหรับมินนะคะเนาะวันนี้อยากจะให้ทุกคนมาเปรียบเทียบแล้วก็เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะ เพราะว่าอย่างที่บอกศึกษาเรื่องการเงินมาเยอะนะคะ อยากให้ทุกคนรู้จักวางแผนในการใช้เงิน นี่ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLX คันนี้สีขาว จดทะเบียนเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาค่าตัวน้องแค่เพียง สามแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะ เจ้าของเดิมรับผลกระทบจากโควิดนะคะ ไปต่อไม่ไหวนะ ตัวนี้ก็เลยมาอยู่ที่ร้านของเรานะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบแปด แรงม้า สามสูบ สิบสอง วาล์ว เติม อี ยี่สิบ ได้ ที่สำคัญคือก้นตัดด้วยเป็นทรงแฮชแบ็ก ถอยจอดง่ายสบายสบายเลยนะคะ ตัวนี้นะ นี่ ดอกเบี้ยเริ่มต้นคันนี้เนี่ย เริ่มต้นที่แค่เพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง โดยรวมทั่วไปเนี่ยคันนี้ยังไม่ได้เก็บสีอะไรมาเลยนะ มาแบบเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันบ้างว่าเป็นยังไง เหมือนรถออกใหม่จากศูนย์ไหมนะคะ อาจจะมีบ้างนะรอยหินรอยอะไรที่แบบโดนมานิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ก็ถือว่าตามการใช้งานนะคะ เพราะเจ้าของเดิมก็ซื้อมาใช้นั่นแหละนะ นี่ แต่นี่ค่ะ คันหน้าโดยรวมทุกจุดยังใหม่มากนะ เหมือนลูกค้าซื้อรถใหม่ออกจากศูนย์ รอยแต้มรอยอาร์คจากโรงงานทุกจุดยังอยู่คงเดิมนะคะ น็อตไม่ขยับ คำที่เขาบอกว่าน็อตไม่ขยับคืออะไร เห็นไหม น็อตไม่มีขยับสักตัว ฝาต่างๆนะคะ กระจังหน้าต่างๆนะ คานหน้านะคะ เดิมทุกจุดนะ ข้างนอกว่าสวยแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างในกันบ้างดีกว่า ว่าจะสวยอย่างที่บอกจริงไหมค่ะ ภายในของคันนี้นะคะ โห เลขไมล์อยู่ที่แค่ สองหมื่นเจ็ดพันหก กิโลเมตรเท่านั้นนะ หลายคนถามว่าไมล์นี้จริงเปล่าหลอกกันไหมนะคะ ให้ดูสมุดคู่มือรับประกันตรงนี้นะ ซึ่งเป็นของเจ้าคันนี้นะคะ อย่างที่บอกเขารับประกัน ห้า ปีนะ นี่ เลขไมล์ล่าสุดนะคะ สองหมื่นหนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร นั่นแสดงว่าอันนี้คือเลขไมล์จริงของเขาถูกแล้วนะ นี่ แล้วก็ภายในนะคะ ให้ดูก่อน เขาก็จะมีกันลื่นนะคะ แล้วก็พับกระจกไฟฟ้า แล้วตรงนั้นเป็นกดกันลื่นได้ แล้วก็พับกระจกไฟฟ้านะคะ พวงพวงมาลัยนะ จะสั่งงานได้ด้วยเสียง สามารถต่อ อ่า เขาเรียกว่ารับโทรศัพท์ได้เนาะ นี่ แล้วก็วิทยุนี้นะคะ เป็นวิทยุเดิมที่ติดมาจากโรงงาน ตรงนี้อย่างที่บอก ต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ นี่สามารถ เสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ได้นะ เป็นรูรูเล็กๆด้านข้างนะคะเนาะ การใช้งานไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ แอร์เออก็ปรับมือธรรมดาทั่วไปนะคะเนาะ คันนี้ แอร์แบ็กคู่หน้าที่คนขับและก็คนด้านด้านข้าง เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะ อ่า อย่างที่บอกคันนี้เนี่ยเหมือนลูกค้าได้รถใหม่ ย้ำมันใหม่จริงๆเนี่ยสมุด warranty เดิมยังมีอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษอย่างที่มิ้นบอกเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้ายาวสุดเนี่ย สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ เจ็ด ปีนะคะ ค่างวดเขาจะอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสามสิบห้า บาทนะ ก็เป็นค่างวดเริ่มต้นนะคะ อย่างที่บอกค่างวดตรงนี้ไม่รวมกับค่าประกันชีวิต ซึ่งค่าประกันชีวิตจะขึ้นอยู่กับเพศแล้วก็อายุของลูกค้าค่ะ แต่ละคนจะไม่เท่ากัน ย้ำทุกครั้งและหลายคนก็เข้าใจผิดทุกครั้งนะคะ ทำไมค่างวดที่คำนวณมาให้ไม่ตรงนะคะ อ่า มีค่าประกันชีวิตนะ ส่วนใหญ่จะมีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าธนาคารเนาะเขาก็จะเป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรไป แล้วหนี้ใครจะจ่าย ถูกไหม การทำประกันชีวิตก็ดีอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าช่วยในการที่ว่าดูแลเนาะ ยอดหนี้ของเรา เกิดเราเป็นอะไรไป ประกันจ่ายให้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะคะ อย่างที่บอก ก็มีส่วนดีอยู่ ถ้าจ่ายได้ก็จ่ายเถอะนะคะเนาะ ในส่วนของค่างวดนะที่อย่างที่บอกจะมีเพิ่มเติมนะคะ ก็คือค่าประกันชีวิตเนาะ นอกนั้นอย่างอื่นนะคะ คันนี้เนาะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยหืม ได้กลิ่น ยังใหม่อยู่ ถ้าถือพูดถึงเรื่องความคุ้มค่า ค่าตัวน้องเนี่ยถูกกว่ารถใหม่ไปถึง หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท แค่ค่าราคาเงินสดนะ และยังไม่พอเอาไปจัดไฟแนนซ์เนี่ย ดอกเบี้ยพิเศษเขาก็เริ่มแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้แพงอย่างที่คิด หลายคนคิดว่ารถมือสองดอกเบี้ยแพงแน่เลย ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ เริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม อยากให้เปรียบเทียบส่วนไหนเพิ่มเติมให้ น้องมิ้นยินดีที่จะให้ข้อมูลลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ให้ลูกค้าได้ข้อมูลที่เพียงพอต่อการตัดสินใจก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ค่ะ เพราะอย่างที่บอกรถมือสองเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการประหยัดนะคะ และก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ฉลาดใช้เงินนะ อย่างน้อยเงินที่ประหยัดเราเอาไปลงทุนทำอย่างอื่นได้อีกเยอะค่ะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้หรือว่ารถคันอื่นๆนะคะ แอดไลน์หามินได้เลยที่ แอท ไซน์ เค เอช โอ เอ็น ซี เอ็ม นะคะ หรือว่าโทรหาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง หรือ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก ศูนย์ สี่ สอง ค่ะ